สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวไอติม MAGNUM 60 บาทนะคะ นี่นะคะ
กล่องโชว์พี่จ๋าได้ลูก
เขาขายอยู่ที่
เซเว่น
เซเว่นหรือว่า
โลตัส
โลตัสนี่คุณยายก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คุณยายเป็นคนถือกล้องให้อยู่ <laughs> นี่นะคะแล้วก็เก็บตรงนี้มาได้แล้วว่ามันมีตรงนี้ให้ดูนี่ตรงนี้ฉีก แล้วก็เราก็จะเอาอันนี้ลงนะคะ โอ๊ยแกะยากมาก แกะยากมาก <laughs> ที่จริงเราจะไม่ได้เอาอันนี้ลงนะคะ ที่จริงเราแบบจะเอา อันนี้เคาะเลยนะคะ
ขอบขอบออกใช่ไหมคะ
ทุกคนมันแกะออกยากจริงๆ
คือมันแข็งใช่ไหมคะ
มันจะเป็นแข็งๆมากๆอุ้ย
เพราะตู้เย็นตาแข็งมากโอเค
นี่นะคะ แกะออกมาได้แล้วนะคะ
ที่จริงเราหักตรงนี้มันก็ออกแล้วหักปึ๊บลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่แต่นี้มันออกมาแล้วก็โอเคแล้ว
นะคะแต่เรามาแกะตรงนี้บนนี้กันค่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันแกะ <laughs> แกะยากแบบ
ใช้ไม้พัดแกะหรือเปล่าอ๋อ
นี่นะคะ เนี่ยคะ
ไหนพี่จ๋าดู
เรามาได้แล้วเรา
สกปรกไหมคะทับตรงนี้เลย
อุ้ย ทุกคนนี่เราแกะมันมี3ชั้นนะคะ ด้านบน
อ๋อโอเค
นี่นะคะ นี่นะคะ เราแกะมาถึงด้านล่างสุดแล้วนะคะแต่เราจะมา <laughs> คอกกันทุกคนดูเนี่ยยายก้มลงให้หนูหน่อย นี่นะคะ เราจะนี่มันเป็นช็อกโกแลต <laughs> มันแข็งแบบมากๆ ที่จริงเราต้องรอก่อนนะคะ นี่ เย็นมากหอมด้วย เหมือนช็อกโกแลตค่ะ
บอกพี่จ๋านั่งรอก่อนสัก50 นาที
<laughs> ทุกคนดูวินี่ไง
โอเค
มันมีสีขาวออกมาแล้วค่ะทุกคน
โชว์พี่จ๋าด้วยเอาบอลนั้นมันกระเด็นจากพื้น
นี่มันมีสีขาวออกมาด้วย อุ้ย ไอติมออกมาใหม่เลยนะคะ
อันนี้โชว์พี่จ๋าหน่อยเอาชื่อเขา
นี่ค่ะเป็นไอติ
ชื่อเขา
มแบบนี้นะคะ
เนี่ยชื่อตรงนี้โชว์หน่อยเขา
ทุกคนที่จริงทุกคนก็เห็นในแอป TikTok นะคะว่าก็จะมีคนรีวิวนะคะ
นี่เอาตรงนี้เอาตรงที่โชว์พี่จ๋า
นี่ อันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตแกะยากมากค่ะ
ตัวเอง
แกะแบบ
จะได้โชว์พี่จ๋าไหมเนี่ยวันนี้จะได้โชว์การกินอร่อยอร่อยไหมคะ
นี่แตกแล้วค่ะทุกคน
ตรงข้างๆนะ ข้างๆนะคะ
ทุกคนแตกแล้ว นี่มีอันนี้ออกมาแล้วทุกคน
โอเค
อร่อยมากค่ะ
ข้างๆก่อน
นี่นะคะนี่มันออกมาแล้ว ว้าวออกมาแล้วนี่ไง ด้านในมันก็จะเป็น นี่นะคะ นี่นะคะ ด้านในมันเป็นสีขาว มันเป็นวานิลามั้ง <laughs> เราชอบกินช็อกโกแลตมาก อร่อยด้วย เลิกค่ะ ช็อกโกแลต
ไหนโชว์พี่จ๋าก่อน
เลอะปากทุกคน เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนมาเลอะปากแล้วขออาชิดชุบก่อนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามากินต่อ เนี่ยค่ะใครอยากกินไปซื้อที่เซเว่นหรือว่า เซเว่นทั่วไป หาไปเรื่อยๆนะคะ
บอกพี่จ๋าใส่หน้ากากด้วยนะคะเวลาไป
ใส่หน้ากากด้วยนะคะนี่ อู้ ถ้าหกลงมาคือเลอะมาก
บอกพี่จ๋าหน่อยโควิดเป็นยังไงลูกบอกพี่จ๋าต้องดูแลตัวเองยังไงมั่ง
ถ้า เราออกไปด้านนอกเราต้อง ใส่แมส ถ้าเรา ออกไปแล้วเราเข้าเซเว่นเราก็ต้องล้างมือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่บ้านเราก็มีนะคะเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ถ้าเราเกิดติดโควิดขึ้นมา แล้วไปหาหมอ แล้วหมอไม่มีเตียงนอนให้นะคะ เราจะได้ไปนอนใต้สะพานนะคะ คุณยายเป็นคนบอกเรานะคะ
จ้ะเพราะว่ากรุงเทพไม่มีเตียงใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
ใช่เพราะอย่างนั้นเราต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมลูกต้องใส่แมสล้างเจลใช่ไหม
อือฮึ ใช่
จ้ะแล้วก็ห้ามอะไรกันสองเมตรอะไรห่างกันเว้นระยะห่างเท่าไหร่
1 เมตร
จ้ะบอกพี่จ๋าด้วย
ต้องห่างกันแล้วก็ที่โรงเรียนเราอ่ะก็เว้นกระเบื้องหนึ่งช่องนะคะเป็นแบบนี้
เวลา
นี่เราเว้นหนึ่งอันแล้วก็เราก็ยืนอยู่ตรงนี้
โอเคอ่ะจบคลิปค่ะลูกดูแลสุขภาพด้วยบอกพี่จ๋า
โอเคนะคะหลายๆคนจบคลิปขอไปกินก่อนขนมมันละลายแล้วนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเอาไปถึง 40,000 เลยนะคะเราจะได้ไลฟ์สดค่ะ
ขอบคุณค่ะที่สวย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย